เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบคุณแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักทุกท่านนะครับแล้วก็คุณลุงคุณป้าที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับครูโด่งก็จะนำเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งสะสมไว้เข้ามาพูดมาคุยกันเป็นการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในวงการเหรียญกษาปณ์มีมิจฉาชีพออกมาเยอะเพราะว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยเวลาเอาไปแปลงมาแล้วก็เอาไปขายให้กับคนที่ไม่รู้เนี่ย บางที สูญเสียมูลค่านะครับแล้วก็ทำให้คนเข็ดขยาด ในกลุ่มนักสะสมไปด้วยทำให้เหรียญราคาเหรียญราคาธนบัตรตกลงไปด้วยครูโด่งจะนำข้อมูลดีๆเหล่านั้นเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่ง ข้อความเข้ามาสอบถามครูโด่งนะครับแต่ว่าขออนุญาตปิดชื่อเอาไว้เนาะเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเขาเรียกว่าผิดกฎชุมชน เหรียญที่เขาเข้ามาสอบถามนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญหนึ่งบาทครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับจำนวนโอ้หลายร้อยล้านเหรียญ ครูโด่งก็เชื่อว่าอยู่ในมือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่าน นี่ครับผมนี่เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับมาพูดถึงเรื่องราคาเหรียญปกติ เหรียญปกตินะครับราคาเล่นกันนะครับก็ตั้งแต่ ตอนนี้นะครับยี่สิบบาทจนถึง สามสิบบาทแต่ว่าสมัยก่อนที่ครูโด่งซื้อมาใหม่ๆโอ้ยอยากจะน้ำตาร่วงน้ำตาเล็ดตอนนั้นซื้อมาสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทตอนนี้ก็ขาดทุนไปเหรียญละสิบบาท แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราอยากได้อยากมีเท่านั้นเอง นี่ครับผมเพราะว่าครูโด่งไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายขายต่อนะแต่ ปลดเกษียณแล้วไม่แน่ คือถ้าเกิดปลดเกษียณแล้วมันต้องหาอะไรทำแล้วครับไม่งั้นโอ้เป็นนั่งจมอยู่ที่บ้านไม่เอาไม่ชอบเพราะเราเป็นคนชอบทำงาน ตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็คือเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสอบถามมานะครับว่า เหรียญดูให้ดีนะครับครูโด่งเหรียญปี สองพั ห้าร้อยสิบเจ็ด ที่เป็นเหรียญพญาครุฑ ราคา สี่หมื่น บาท เป็นเหรียญทองคำ เป็นเหรียญทองคำนะครับ มีผลิตจริงไหมแล้วก็ราคา สี่หมื่น จริงไหม คือต้องยอมรับนะครับว่านี่ก็เป็นข้อมูลใหม่ของครูโด่งเหมือนกันเพราะว่าครูโด่งอยู่ในกลุ่มนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ หรือว่า ตามร้านขายเหรียญต่างๆนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑที่เป็นทองคำ ครูโด่งต้องขอบอกจริงๆนะครับว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลใหม่แต่ถามว่าครูโด่งเคยได้ยินไหมว่าเหรียญหนึ่งบาทครุฑที่ผลิตเป็นเนื้อทองคำครูโด่งยังไม่เคยได้ยินนะ ยังไม่เคยได้ยินไม่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องนำข้อมูลมาจากไหนแต่เหรียญหนึ่งบาทครุฑทองคำ ครูโด่งยัง ยังไม่เคยได้ยินก็เพิ่งได้ยินนี่แหละ แต่มีวิธีการตรวจสอบนะครับเหรียญ ปกติเนี่ยเนี่ยที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับน้ำหนักมันก็จะไม่เท่าไหร่เอง เนี่ยเหรียญปกตินะครับเนี่ยเนี่ยที่ออกมาแบบเนี้ย น้ำหนักเหรียญก็จะน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำจริงๆพูดถึงเนื้อทองคำจริงๆนะครับ เหรียญนั้น ต้องมีน้ำหนักมากกว่าเหรียญปกติ นี่ครับผม น้ำหนักของเหรียญนี่จะอยู่ที่เจ็ดกรัมนะครับเจ็ดกรัมแต่ถ้าเป็นวัสดุที่ ทำมาจากทองคำจริงๆต้องมีน้ำหนักมากกว่าเหรียญขนาดนี้นะครับยี่สิบห้ามิลลิเมตรน้ำหนักเจ็ดมิลเนี่ยถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำโอ้บาทบาทนึงได้อยู่นะครับครูโด่งมองว่านะครับสี่หมื่นนี่ดีไม่ดีไม่อยู่นะครับน่าจะมากกว่าสี่หมื่นด้วยถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำจริงๆนะ ก็เราศึกษาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดใครเผลอไปซื้อก็แล้วแต่นะครูโด่งบอกไว้นะครับแต่ว่ามีวิธีการนะครับตรวจสอบน้ำหนักต้องมากกว่าหรือถ้าจะให้ชัวร์ นำไปตรวจสอบที่ร้านทองคำเสียประมาณสักสองร้อย สามร้อยให้เขาตรวจสอบเนื้อตรวจสอบได้นะครับก็ลองลองดูเพื่อเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.